สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชลธิชาช็อปค่ะ แล้วนี่ก็คือ
ลูกของนัท
ลูกชายคนเก่งของเราอะไรลูกของนัทไม่ใช่เลย
ลูกของแม่
<laughs> วันหยุดวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ตัดดอกไม้กันที่สวนไม่ใช่สวนของเรานะคะ เขาปลูกขายค่ะ ก็คือ1ก้านหนึ่งเนี่ยก้านหนึ่งเนี่ยราคาตกแล้วเป็นราคาเมืองไทยประมาณ 25 บาทค่ะ ไม่ใช่ก้านเนาะเขาเรียกว่าช่อหนึ่ง25 บาท แล้วก็ดอกอะไรนะดอกทานตะวัน 1 ดอกก็ 25 บาทเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกดูกันเนาะแล้วก็ตัดไปที่บ้านเราหน่อย อะไรแล้ว
Very nice.
โอ้ยนี่มันหญ้าแล้วไป
And this here?
ไม่ อันนี้เขาปลูกเป็นแปลงเลยนะคะ ก็อันนี้มีคนก็ตัดไปบ้างแล้วเนาะเอาดอกสวยๆน้องนัท
ไปตรงนี้ดีกว่า
เปลี่ยนที่กันฮะ
ที่
มีขี้อะไรขี้หมาเหรอ
นี่มา
โอเค
Very cool.
เอาดูดิเอาจะเอาดอกไหนดูกันโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยว่ะนะนี่
ชอบอันเนี้ย
ไปดูไปก่อนดิเฮ้ยน้ำมันเหี่ยวแล้วมันจะเป็นเลือกอะไรเหี่ยวๆ
I don't know.
โอ้
We can do it, make water, then make
ไม่ใช่แล้วนะมันเหี่ยวมันจะตายแล้ว
ถ้ามันตายก็ตาย
นี่นะคะ คือช่อหนึ่งก็ประมาณ 25 บาทนะคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม นี่เลือกได้เลย ตามใจ ชอบ
Look, it's like
ฮะ
white outside, red inside.
อ่าฮะ ครับ มีสองสีด้วย
But I like the pink one.
ชอบพิงค์เหมือนกัน เฮ้ย สีส้มนี่ก็สวยนะเนี่ย
Yeah.
อย่าเพิ่งตัดนะ
Oh.
ดูไปรอบๆกัน ว้าว nice
Oh, look how many they got.
ว้า ว ลูกช่อหนึ่ง นะ
I like this one.
เฮ้ยนั่นมันเหี่ยวแล้วเธอ
I don't know. Okay, I like it. Oh, you look at this. But look at the color. The color. มันไม่ตัดเลย
ฮะ
มันไม่ตัด
มันไม่ตัดเลย ลูกชอบสีอะไรล่ะ
นัดเหรอ
อือฮึมีตั้งหลายสีนะ
ไม่รู้ต้องดูก่อน
มาดูสิ สีเหลืองก็มี แต่มันก็เริ่มจะโรยแล้วเนาะเนี่ยนะ
เนี่ย
อือฮึก็พื้นที่ว่างเปล่าเขาก็ปลูกเนาะ เพื่อที่จะมีรายได้นะ อือฮึว้าว นู่นก็มีคนมาแบบ มาตัดดอกไม้เหมือนกันนะ มาช่อเดียวก็พอลูก เอาสีหนึ่งเอาสีเดียว
Yeah.
<laughs> มันจะตาย
Oh my God, this one,
โอเค โอเค
this one, okay?
นั่นแหละ นั่นแหละ เอายาวๆหน่อยนะ
I know how to do it.
No, it's almost
อุ้ยไปตัดอะไรอย่างนั้นแล้วเอาแค่ก้านมันเฉยๆเออ
so here.
เออ ตรงนั้นตรงนั้นแหละ โอ้จะไปตัดถอนรากถอนโคนต้นมาเลยเหรอ
I don't care. We just take the whole thing.
เอาจับดีๆสิ เฮ้ย
I say, and a bee there was a bee.
เร็วๆโอ้ย
I got it. I'm finished.
โอเค ถ่ายให้เพื่อนๆเขาดูใกล้ๆเห็นไหมดอกมันสวยขนาดไหนเนี่ย มีตั้งหลายสี นี่สีชมพู ว้าว ช่อละ 70 เซนนะคะ ประมาณ 25 บาทค่ะ มีตั้งหลายสี
The wind is very strong.
ได้แล้วนะคะ ดอกทานตะวัน อ้าว ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา เอาเงินใส่ในถังนะคะ ให้กับ เจ้าของสวนเขา ไม่มีใครมาเฝ้าค่ะ คือเป็นความซื่อสัตย์ของ
Gladiolus.
คนซื้อเนาะว่าจะต้องเอาเงินมาใส่ที่นี่ เขากำลังมีคนรออยู่ เราก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยนะว่าเราเอามากี่ดอก แล้วเราก็ใส่เงินให้กับเจ้าของเขา โอเค fertig นัด bye bye ก็เจอตู้อัตโนมัตินะคะ ที่เขาขายไข่ แล้วก็ขายมันฝรั่ง แล้วก็ขายโยเกิร์ตด้วย น้องนัทบอกว่าน้องนัทหิวโยเกิร์ต ก็เลยจะซื้อโยเกิร์ตผ่านเครื่องอัตโนมัติ อ้าว ตอนแรกทำยังไงอะครับ
ใส่เงินก่อน
ใส่เงินเข้าไป ใส่เงินเข้าไป
อ้าว What you mean?
อย่าให้มันยับมั้ง
Yeah.
เริ่มใหม่สิ เอาเงินเข้าไปแล้ว ใส่ไป20 ออโร
Okay. Again, นี่ นี่
แล้วว่าก็กดว่าน้องนัทจะซื้ออันนี้นะ
อุ้ย
<laughs>
นี่
อ่าฮะออกมาแล้วออกมาแล้ว เราเลือกโยเกิร์ตใช่ไหมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ จ้า <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่ มาหรือยังออกมายังได้มาแล้ว ได้เงินทอนด้วย ดูเงินทอนด้วยครับ โอเค
เยอะมากๆ
เยอะมากๆดูซิเขาทอนถูกหรือเปล่าเนี่ยเครื่องอ่ะ
เอาก่อนดิ
อ่ะฮะ
เอา
ได้โยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่ก็คือประมาณ100 บาทนะคะ 2.5 ออโรนะคะ เอานับซิว่าเขาทอนให้ถูกหรือเปล่าเครื่องเนี่ย ต้องทอนเท่าไหร่อ่ะลูก 17.50ถูกไหม
Ja.
โอเค ถูกต้องนะ
ไม่ต้องการอะไรอีกไหม
เอาไข่ด้วยดีกว่าเนาะ Eier
12 oder 4? 10.
Vier
10 her 4.
ง่าย 32 นั่นไง
Das ist 10.
ฮะ
10.
อ้าวก็ซินหมายถึงว่าเอก
Achso, das ist 10.
ซื้อไข่หนึ่งแผงเริ่มใหม่ ใส่ตังเข้าไปทั้งหมด4 ออโร แล้วก็กดหมายเลข เครื่องเริ่มทำงานแล้ว ไปที่หมายเลขเราเลือกนะคะ เลือกหมายเลข32ลวงมาแล้วปุ๊บ ไข่ดีๆนัดดีๆจับดีๆเดี๋ยวมันจะ
Ja, achso, ja.
เรียบร้อยได้ไข่แล้ว
ยังเปิดได้ไหมเนี่ยยังเปิดได้
<laughs> ไม่มีตังทอนเพราะว่าใส่พอดีใช่ไหม4 ออโรโอเคเรียบร้อย ค่ะวันหยุดนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันเช่นกันนะคะ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ